ครับ มาระวังคันนะผมหน่อย โทษครับโทษ อีกแล้ว เล่นไปครับน้ำไม่ต้องรีบครับใจเย็น
ขอบคุณครับ
ใจเย็นนะต้องยกให้ลอยก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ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 ล้างมันนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ปล่อยสายเลยครับ
ขอบคุณครับ
กัดดำว่ะ
สีดำสีดำ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับทริปตกปลากระพงนะครับวันนี้ เป็นทริปตกปลากระพงที่บ่อตก ทานอสนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ ก็ ช่วงน้ำเดือดตอนเช้านะครับ เราก็เตรียมตัวมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้แบบ เสียโอกาสในการตก ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังไงก็เป็นทริปแรกของการตกปลากระพงของ ผมด้วยนะ ก็เอาไว้ทริปหน้านะครับ เราจะมาแก้มือใหม่ ซึ่งวันนี้ เจ้าของบ่อบอกว่าปลามันกัดไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยว เขาจะให้เรามาแก้มือใหม่ฟรีเลยนะครับ ในวันเสาร์หน้านะ ก็ยังไงเดี๋ยววันเสาร์หน้ามาแก้มือใหม่ โอเค วันนี้เหนื่อยมาก ได้ช่วงน้ำเช้าตอนแรกนะมา4ตัวนะครับ แล้วก็ มาได้ช่วงบ่ายอีก1ตัวนะ ก็ หลังจากน้ำเดือดไปก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ เหนื่อยเลยเล่นซะเหนื่อยเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ